ให้หมด
อันนี้คือไก่อยู่อยู่ทางใต้น้ำ
จังหวัดอะไร
จังหวัด อุดรธานี โดยเสี่ยเติ้ลนู่น
จับน้ำกูแล้วกูจะกิน
โอ้อันมือแถวว่างไงลูก
นี่ครับเสี่ยเติ้ลจะทำไก่อยู่ด้านด้านใต้น้ำให้เรากิน รอบที่แล้วนี่โอ้โหนอนละเมอหาเลยครับ นอนละเมอหาต้องกลับมากินอีกรอบ ผมว่ามีหลายคนแน่ไม่เคยเห็นเหมือนผม เดี๋ยวจะพามาดูกรรมวิธี การผลิตไก่อยู่ด้านใต้น้ำ มีเขาใส่ไก่ไปก่อนแล้วครับ ไก่อยู่ในนี้แต่ยังไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว
ใส่เครื่องก่อน
อันนี้ใส่เครื่องครับจะ
ไอเล่นน้ำฝนเนี่ยตอนแรกว่าจะมาแรง
เครื่องเสร็จแล้วก็จะตำอย่างนี้
สมุนไพรล้วนๆครับ
ตำให้แตกเลยครับ
แตกครับผม
ละเอียดเลย
ละเอียด
ละเอียดครับ
นี่ครับอันนี้ก็ใส่เครื่องลงไปแล้ว
ใส่เครื่องเรียบร้อยครับ
คลุกเคล้ากับไก่
ใช่ครับผม
ปรุงรส
และน้ำก็จะอยู่กับพวกพวกนี้แหละน้ำ
เสี่ยเติ้ลนี่ทำกับข้าวอร่อยมาก อุดรเพชรบูรณ์นี่ไม่ใช่ใกล้ๆกันนั่นน่ะ ต้องขับรถมากินแหละ เมนูแปลก แปลกมากๆแปลกสุดๆผมสุรสใส่บ่
นิดหน่อยครับนิดหน่อย ใส่น้ำตาลไป
โอ้กินเป็นตาแซ่บเนาะ
มาแล้วกินมาแล้ว
กินดิบได้บ่ฮะ <laughs> ซิมก่อน
ที่ผักชีโรยหน้าครับโหระพาโรยหน้า
หัวละพา หัวละพาโรยหน้า โรยไปอย่างนี้เลย
ทุบไว้หน้าเรา นี่ครับ
นี่ ไก่อยู่ด้านล่างน้ำอยู่ด้านบนนี่
ไม่ได้โกหกนะ
มันจะสุกได้ไงของมันผมก็งงเหมือนกันนั่นน่ะ นี่ น้ำอยู่ด้านบน
เอา สามน้ำพอ
สามน้ำ นั่งรอ
น้ำข้างบนร้อนครับสามน้ำจบครับ
คือให้น้ำข้างบนหมดสามน้ำ
มันร้อนพอพี่บอยน้ำข้างบนร้อนแล้วก็เปลี่ยนน้ำ
อ๋อ
จะเปลี่ยนสามครั้ง
ร้อนแล้วก็เปลี่ยนน้ำสามครั้ง
แล้วก็คือโอเคสุด
นี่ครับ
นี่แหละน้ำข้น
อันนี้คือน้ำที่หนึ่ง จะเป็นอย่างนี้ครับ น้ำก็จะไหลลงมาข้างล่างครับ
วนเวียนครับวิทยาศาสตร์
วนเวียน แสดงว่ามันเป็นหลักของการควบแน่น
เอานั่นออกก็ได้หักออกก็ได้หยิบหยิบออกมา
เจอความร้อนน้ำก็จะหยดลงไป
น้ำไก่น้ำโอ้น้ำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดที่ว่า
โอ้
ข้างล่าง มันจะออกมาเป็น ยังไงก็ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ ยังไงก็ไม่ไหม้
ไอ
นี่ครับ
เออมันเหมือนจะมีการซื้อ
เสร็จแล้วครับ โอ้โหหน้าตานี่น่ากินมาก
ก็เลยเอาผมเลย
สุดๆเลยหน้าตา เอาพี่เติ้ลชิมให้ดูหน่อยครับ เสียเติ้ลจะชิม โอ้
โอ้โห
เฮ็ดหนาเป็นตาแซม
สุดยอดครับผม
สุด
ผ่านเหมือนเดิมครับ
ผ่านเหมือนเดิม
ในช่วงนั้น
นี่ครับเสร็จแล้วครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ โอ้โหหน้าตานี่น่ากินมาก
เอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นู่น
น้อง
ได้เวลาบรรเลง
เด้อ ว่าหาแล้วนี่เด้อ
มาครับถึงเวลาชิม นี่
คนเดียวเลยครับคนเดียวเลยช่วยนั้นคนเดียวไปเลย
นี่ โอ้หน้าตาน่าอร่อยมาก
คนละถ้วยครับคนละถ้วย
เสียเต้นบอยกินคนเดียวแล้วก็ ข้าวหนึ่งกระติกว่างั้น ดูที่จะเป็นยังไง ข้าวร้อนๆ ข้าวเหนียว อืม รอบที่แล้วนี่ฝันหาครับ อร่อยจนฝันหา <coughs> โอ้ย
โอ้โห
ใครยังไม่เคยกินนี่อย่าด่วนจากโลกนี้ไปครับ ต้องมาชิมนะครับ ฝีมือเสี่ยเติ้ล
อ
อืย่าด่วนจากโลกนี้ไปเด็ดขาด
มมา นี่ก็จิ้ม ปกติป้าไม่ตื่นเต้นที่จะกินข้าว โอ้โห ราดกะทิลงไปยิ่ง รสชาติมาแล้ว
เนี่ย
ต้องเวลากินต้องอันนี้กันพี่บอยต้อง กระดกกระดกใต้ใต้ข้างล่างเข้ามาใช่ครับผม
คนๆหน่อยใช่ไหม
คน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 แล้วก็ราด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  แล้วค่อย
โอ้อร่อยจริง
มันจะได้มาทุกรส
ๆอย่าด่วนจากโลกนี้ไปเด็ดขาด มาชิม
มาครับมา
อืม
ใครสนใจว่างๆก็มาครับ
โอ้แสบปูแสบปู
ใช่ไหม
มันก็แบบนั้น
บักโม่บักแตง
เอ้ยแม่หน่อยได้ใกล้บ้านบ่นะ
อันนี้ราด ราดกะทิมากครับผมไปบ้านเนาะ
เจ้าไม่แน่เต็ม เจ้า
ฮะฮ้อนเด้อหนาว
แบบนั้น
ตอนนี้ตอนตอน
ไม่มีที่ติดนะ ก็เอาเนาะทั้งเจ้าอ่ะ
ข้าวเรียนแล้วนี่
ทุกกดดันแต่ว่ากดดัน นี่แหละครับนี่แหละมันบ่เปื่อยครับนี่แหละมันหยำ
ข้าวเหนียวฮ้อน
ถ้าเปื่อยกว่านี้มันจะบ่แซ่บ
เดี๋ยวมันหอน
ถ้าเปื่อยกว่านี้มันสิบ่ได้หยัง
แม่นบ่ครับ
นั่นครับ
แม่นอีหลีเนาะ
มันสิเป็นแบบละลายไปเรื่อยมันสิบ่ค่อยแซ่บครับแบบนี้มันได้ได้เคี่ยวพอดี
กินบ่ปลากันบ่น่ะ
บ่หลามันแซ่บพอดี
เผ็ดเผ็ด
บ่บ่บ่เผ็ด พอดีพอดี รสชาติกลางๆ
เดี๋ยวจานไม่ได้เดี๋ยวไม่ใส่กระดูก
เออเออเออจานไหมพี่บอย
มามากินเด้อพี่น้อง ไปละกินข้าวก่อนมาน่ะ